เก็น้องไม้เนี่ยเขาเป็นแขกรับเชิญในรายการเรามาเนี่ยสร้างสีสันแล้วผมเนี่ยก็รู้จักน้องไม้เนี่ยตั้งนานแล้วคือผมกับน้องไม้เนี่ยคือน้องไม้เนี่ยรู้จักผมเนี่ยโดนแล้วนะครับนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วยให้เกียริน้องเขาด้วยนะครับให้เกียรติด้วยนะครับพบแบบอีสารภาคอีสารวสานครับพบกันมานานแล้วครับท่านประธานเนี่ย ท่านประธานครับสชใจน้นองอีกรออ้อยเห็ดนะไม่ได้มีความสุขอะไรหรอกแล้วทำไมไม่เลือกมองละ่ะ <l acht> มองต็แลนดิ้งสิตอนลงสิยิ่งใกล้ยิ่งใหญ่ <l acht> ผมรู้ตัวเอง <l acht> ถึงจะเตี้ยแต่ขอให้ขยันทำมาหากินเท่านั้นแเลยครับ ท่านที่เคารพผมสมชายนองฮีจากร้อยเอ็ดทารมานที่เคารพครับสังคมอวดรวยต้องช่วยกำจัดถามจริงๆครับสมัยก่อนเนี่ยเราเคยมีรายการโทรทัศน์นะท่านประธานชื่อรายการกำจัดจุดอ่อนนะครับเออแล้วก็มันนานมากแล้วฮะนะฮะคนโบราณเท่านั้นถึงจะจำได้นะครับเนี่ยอย่างงี้นะฮะ เรามีรายการกําจัดจุดอ่อนนะฮะสาวๆทั้งหลายก็ไปกําจัดขนถาวรน,นะครับแล้วมาปัจจุบันนี้มากําจัดนะฮะกำจัดสังคมอวดรวยผมถามจริงไปกําจัดทําไมสังคมอวดรวยนะครับเพราะสังคมไทยเดี๋ยวนี้กําลังจะไปได้สวยต้องส่งเสริมสังคมไทยเป็นสังคมรูปหน้าปะจมูกครับรท่านประธานเป็นสังคมที่ปากปราศัย น้ำใจเชือดคอเอาอย่างท่านสมภาาเนี่ต่อหน้าก็บอกว่ารักรักผมรักย่งนี้เพื่อนตายอย่างงอนอย่างนี้นะแต่พฤติกรรมจริงๆแล้วเนี่ยปากพูดขมิบครับท่านประธานอ้าปากว่าตาขยิบครับท่านประธานคนลเลือกอนะครับเ,เข้าสภาก็ฟาดฟันกันจะเป็นจะตายพออยู่กันมาอาจารย์ชายรักมะโดนไม่มีความจริงใจนะครับ มือถือสาบปากถือศีลครับครับช่วยใช้สำนวนให้ถูกครับครับผมปากว่าตาขยิบครับมือถือสาปากถือศีลอ้างว่าเป็นเมืองพุทธแต่เราจะไม่หยุดคาสินโนจริงไหมครับทนายกครับเนี่นะแล้วทำไมจึงอวดรวยอวดรวยในดีแล้วในสภา,าแห่งนี้อย่ามาบอกนะว่าจนอย่างั้นอย่างงี้ใครพูดว่าจนให้ผมได้ยินเนี่ยผมจะปาด้วยทองสักสองปี ทองอะไรครับอะทองอะไระทองบ้วนเิครับเอาให้หน้าคว่ำไปเลยนะถึงว่ามาเป็นปี๊บธรรมชาติสังคมไทยทรานประธานเป็นคนขี้อวดอยู่แล้วอวดอะไรอวดศักอวดสีอวดมั่งอวดมีอวดรวยนี่แหละและอวดที่สามอวดเป็นคนดีของสังคมอวดศักอวดสีนี่เป็นขี้โม้เก๊ก คำพูดนำหน้านี่นายธรรมดาไม่ได้นะนางธรรมดาไม่ได้นางสาวธรรมดาไม่ได้ต้องเป็นด็อกเตอร์นะครับต้องไปเป็นด็อกเตอร์ไปสอบด็อกเตอร์มหาวิทยาลัยห้องถุงห้องแถวอะไรก็เอามาหมดอ่ะนะนะเป็นด็อกเตอร์ครับพูดภาษาอังกฤษได้สี่คำ yes no okay thank you นะครับนอกนั้นไม่ได้นะครับนะขอให้มีคำนำหน้าดูว่าฉลาดดูว่าเก่งนะครับ ไม่ใช่อวดนี้อย่างเดียวนะท่านประธานครับอวดพ่ออวดแม่อวดแบรนด์เนมอวดทุกอย่างนะครับอวดพ่ออวดแม่คืออะไรนะโอ้โหตอนเป็นเด็กเนี่ยก็เกิดปัญหาตั้งแต่แม่เลี้ยงแล้วอุ้มอยู่อุ้มกัแม่ก็ลูกใครวาลูกใครวาโตขึ้นมาหน่อยก็เที่ยวไปถามชาวบ้านรู้ไหมลูกใครอวดยูนั่ะครับอวดต่อมามีอวด คำนําหน้าอวดตําแหน่งนะเนี่ยรรท่านประธานครับลงนายกอสอทอเลือกตั้งสอทอที่ผ่านมาอยากเป็นเลือกเกินท่านาาานายกใครๆก็เียกท่านนายกท่านนายกโอ้ยหน้าบานเป็นกระดงซึ่งต่างจากแม่ยกนะครับรรทา่านประธานถ้าแม่ยกแม่ยกนี่ได้ตังค์นะครับถ้าท่านนายกท่านนายกนี่เสียตังค์นะครับ ต้องจายตังนะกว่าจะได้มาแล้วก็โอ้โหทุกอย่างสารพัดรรท่านประธานก็ได้ยินนี่เลือกตั้งซ่อมนะครนะเงินสะพัดกันซื้อเสียงกันเป็นว่าเล่นผลออกมาก็สมใจครับได้เป็นนายกครับได้เป็นแล้วนายกแต่นี่สินนะใช้สิปีมันจะหมดหรือเปล่านะครับบางคนเนี่ยอุตสาห์ทุ่มทุนสร้างนะจะเป็นนายกทั้งท,ท,งทีทำทุกอย่างครับรรท่านประธานที่เคารพ พอไม่ได้เป็นนายกเนี่ยท่านประธานก็ต้องมอบที่มอบทางให้ธรณีกันแสงนะครับออทกสมีคนไปกล่าวหนาะว่าธรณีกันแสงซึ่งไม่ถูกต้องนะครับนะขอแก้ตัวให้ทกสเขาเป็นหน่วยงานที่ดีนะครับอย่าไปเรียกเขาว่าธรณีกันแสงนะครับเป็นอศออทุกมันหมดแล้วนะที่ทางก็หมดแล้วบ้านก็หมดแล้วนาก็หมดแล้วเป็นอ,อสอมอยังเป็นไม่ได้เลยเป็นได้อย่างเดียวอสอว อาศัยวัดครับไปอยู่ที่วัดนะครับนะแล้วคนทั่วไปเนี่ยมันก็พออยู่ได้แต่คนขี่อวดเนี่ยท่านประธานครับรถธรรมดานี่ขี่ไม่ได้หรอกครับโอ้โหต้องคันละหลายสิบล้านคือขี่รถแพงๆแล้วมีความรับผิดชอบเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะเราเห็นข่าวใช่ไหมนักศึกษาปีสองขี่ปอร์เช่34ล้านไปชนเด่นชนกระยระอ่ชนกระบะ พ่อเข้ามารับผิดชอบไมันี่ดีแต่แปลกมากเลยท่านประธานครับบ m อมชนกระบะลุงกับป้าเนี่ยนะยังหาสำนึกรับผิดชอบที่ดีเนี่ยแทบไม่มีเลยนะฮะยังลำบากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรถด,ดีสำนึกก็ต้องดีด้วยนะครับอวดการแต่งกายด้วยความเคารพครับท่านนายกครับนายกเราเนี่ยบางวันนะครับแต่งตัวเนี่ยทั้งตัวเนี่ยเป็นสิบล้านนะครับนะ กางเกงนี่เวอร์ซาเช่นะครับเสื้อนี่หลุยติงตองนะครับอาวิตองครับกระเป๋ากุจี่นะครับกุชี่อ่านะครับเนี่ยแล้วขนาดนอนป่วยท่านนายกเรายังนอนอย่างสวยเลยใส่แว่นหลับเชยสวยมากนะครับก็อยากจะเรียนท่านนายกว่านะอยากป่วยให้เนียนเนี่ยต้องไปเรียนกับคุณพ่อนะครับท่านนายกครับนะ คนรวยจริงเนี่ยปูวอร์เรนบัฟเฟตต์ตี่เคยรวยอันดับหนึ่งของโลกนะนักลงทุนของชาวอเมริกันโอ้เขาขับรถอะไรเขาขับรถคาดิแลกอายุรถเนี่ยสิบปีสิบกว่าปีรวยติดอันดับของโลกอันดับหนึ่งของโลกเคยติดอันดับหนึ่งของโลกนะรถนี่ยังคาดิแลกรถเก่ามาร์คซักเบิร์กเจ้าของเฟซบุ๊กเมตาแต่งตัวนี่เกือบจะห้ายอคืออะไรเสื้อยืดกางเกงยนีนรองเท้ายาง เหลือแต่สะพายย่ากับผมยาวเท่านั้นเองอแต่งตัวธรรมดามากแต่ของจริงนะครับอวดสุดท้ายครับอวดเป็นคนดีของสังคมอยากเป็นคนดังอยากเป็นคนดีอยากเป็นอินฟูอยากเป็นกู้ภัยโอ้โหไปเอาเครื่องแบบเก๊เอาชุดเก๋นะอย่างน้องไม้โดนนะน้องไม้นี่โดนใช่ไหมโดนหลอกความจริงเขาก็ไม่ได้อ,อะไรเขาบอกจะซื้อ Air แอร์เมให้แอร์ก็แปลว่าอากาศก็เอาไปก่อนแล้วนะครับ ส่วนเมตรนี่มาทีหลังก็คอยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ท่านประธานที่เคารพครับก็ถ้าเราอยากจะนะเป็นสังคมที่อวดรวยจริงๆเนี่ยนะครับสังคมนี้มันก็เหมาะอยู่หรอกแต่ว่าท้ายที่สุดมันไม่ส่งผลดีอะไรอยากจะให้เป็นคนดีที่เรียกว่าสังคมที่แบ่งปันนะอวดความดีกันนะอย่างพิมพริพายายทุกอย่างนี่ผมชอบชอบ เป็นคนมีน้ำใจมากพี่บินบรรลือฤทธ์นะคุณบุ๋มปนัดาคนที่ทำเหล่านี้นะเป็นคนดีอย่างแท้ทรูเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้ติดกับดักกับความรวยเลยครับอยู่กับความเป็นจริงแล้วมีความสุขดีที่สุดครับขอบพระคุณท่านประจานครับ